สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ 2 คันนะครับ จากต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ คันแรกเป็นกระบะ หน้าหล่อนะครับผมคันนี้ปกติคันนี้นะครับเป็นรุ่นปี 16 จะเป็นหน้าแหลม แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ พร้อมใส่หน้าหล่อมาให้เรียบร้อยเลย นั่นคือเจ้า Toyota Hilux Revo เป็นตัว Prerunner นะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งออฟโรดนะครับล้อแม็กสไตล์อเมริกัน racing นะครับขนาด 20 นิ้ว แล้วก็ยาง all terrain และก็ได้ตัวกระบะที่ใส่หน้ากระจังหน้าเป็นหน้าหล่อเรียบร้อยแล้ว ปี 2016 ครับ รุ่น 2.8G Auto นะครับคุณผู้ชม หล่อเลยคันนี้นะครับ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น Honda BRV นะครับคันนี้ นะฮะปี 2019 สีเทาเข้ามาใหม่นะครับคุณผู้ชม 1.5 SV Auto นะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสีเทาทั้งคู่เลยนะฮะใครชอบสไตล์ SUV 7 ที่นั่งก็ต้องคันนี้เลยนะฮะแต่ถ้าใครชอบกระบะสไตล์ออฟโรดลุยๆก็คันนี้เลยครับจัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทั้ง 2 คันนี้กันนะครับ เริ่มต้นที่คันนี้ก่อนนะครับคันนี้ request กันมาเยอะมากสำหรับตัวกระบะที่แต่งออฟโรดมาให้เรียบร้อย นี่ครับใส่ยาง all terrain นะครับเป็นยางสไตล์ออฟโรดแล้วก็ล้อแม็กสไตล์อเมริกัน racing นะครับขนาด 20 นิ้ว แล้วก็บันไดข้างนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวรถนะครับยกสูงนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดเลยนะฮะหล่อมากคันนี้นะครับใครได้ไปใช้งาน คุ้มแน่นอนนะครับคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ roll bar เหล็กนะครับของ Hamer นะครับ นี่ครับ roll bar เหล็กใส่มาให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชม ดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกหลังบันไดข้างเหล็กนะครับ roll bar เหล็กแล้วก็กันชนท้าย เป็นกันชนท้ายเหล็กด้วยนะครับ ใส่บังโคลน TRD มาให้ นี่ครับบังโคลน TRD กันชนท้ายเหล็กนะครับ สวยงามนะครับ เป็นรุ่น 2.8G Auto นะครับ 2016 ราคาเพียง 559,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ หล่อมากๆเลยนะฮะเข้ามาใหม่ล่าสุด วันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ใครสนใจกระบะแต่งสไตล์ออฟโรดอย่างนี้นะครับ ได้ไปพร้อมชุดแต่งเลยนะครับ ในราคาเพียง 559,000 บาท สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ กระบะเข้าใหม่นะครับนี่ครับ เป็นตัว Prerunner นะครับ คันนี้ก็ใส่ตัวโช้คยกสูงมาให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ลุยนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างนะครับ ใส่ตัวโช้คยกสูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัว ยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ล้อแม็กเป็นสไตล์อเมริกัน racing นะครับ ATX Series ขนาด 20 นิ้วนะครับ ยาง all terrain นะครับ เป็น BF Goodrich All Terrain TA นะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น 275/55 R20 ครับ สวยงามนี่ครับ Roll bar นะครับ roll bar เหล็กของ Hamer นะครับคุณผู้ชม สวยๆเลยนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับนี่ครับใส่คิ้วซุ้มล้อหล่อๆเท่ๆมาให้เป็นคิ้วซุ้มล้อ TRD นะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับ นี่ครับเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับดำด้านแบบนี้นะครับลมดำมา กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบมือจับโครเมียมนะครับ ด้านบนหลังคาก็แปะ ราวหลังคามาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะ กระจกก็โค้ดเดิมโรงงานนะครับคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ใส่มาให้หล่อๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นเปลี่ยนโฉม กระจังหน้าเป็นหน้าหล่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน Daytime LED ไฟตัดหมอก กระจังหน้าดำเงา นะครับโลโก้เป็นโครเมียมตัวรถเป็นสีเทานะครับ นี่ครับหล่อมากเลยคันนี้นะฮะหล่อเท่พร้อมลุย ในราคาเพียง 559,000 บาทใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ หรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อเบอร์นี้ครับ 095 056 6926 Toyota Hilux Revo รุ่น Prerunner 2.8G Auto นะครับ4ประตูนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใส่ตัว ชุดแต่ง ออฟโรดมาเรียบร้อยเลยนะฮะรายละเอียดก็ตามที่แจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในเพิ่มเติมกันสำหรับคันนี้ครับ 2.8G Auto ราคา 559,000 บาท เป็นโมเดลปี 2016 ครับกุญแจ นะครับเป็นรีโมทนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ กุญแจเป็นรีโมทแล้วก็เบาะภายในจะเป็นเบาะสี นะครับน้ำตาลกาแฟแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนัง นะครับโฉมปี 2016 นะครับ 2.8 จะเป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลกาแฟแบบนี้ถ้าอัปเกรดมาเป็นตัว Minor Change ปี 2018 นะครับจะเป็นเบาะหนังดำนะครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์นะฮะ 2.8 เหมือนกันนี่ครับ เขาแต่งมาให้เต็มลำนะครับคันนี้ชุดแต่งเต็มลำเลยนะฮะ พวงมาลัย multifunction แล้วก็ใส่พวงมาลัยสไตล์ TRD มาให้ด้วยเป็น Kevlar แบบนี้ นะครับแล้วก็ตัว cruise control นะเดิมโรงงานนะครับเบาะไฟฟ้าเดิมโรงงานเช่นกัน นี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชมใส่หัวเกียร์เป็นลาย Kevlar แบบนี้ สวยงามนะครับ มีไฟสองเท้าด้วยนะครับซ้ายและขวา Eco Mode Power Mode เดิมๆอยู่ครบเลยเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ตัว ที่ใส่กาแฟนะครับ Air Auto นะครับคุณผู้ชมหน้าจอ DVD เป็นจอเดิมโรงงานนะครับ ภายในสวยนะครับก็สไตล์ออฟโรด มือจับ ตัวขึ้นลงต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ค่ะ มีที่ ล็อกกันขโมยด้วยนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ไฟแสงสีน้ำเงินนะครับไฟ ambient light สองเท้า นะครับรถโครงสร้างเดิมนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับน็อตกาบประตูเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชม คันนี้เขาจัดเต็มมาให้นะใครที่ชอบรถสไตล์ออฟโรดแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์เลยราคาเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับได้เกียร์ออโต้รุ่น 2.8 นะครับคันนี้เป็นรุ่น 2.8G ก็เป็นรุ่นท็อป นะครับท็อปขับ 2 แถมยังเพิ่มเติมเสริมนะครับยกสูงขึ้นให้ด้วยแล้วก็ใส่ชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว roll bar เหล็ก Hamer บันไดข้างเหล็กกันชนท้ายเหล็ก นะครับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม จากหน้าแหลมเป็นหน้าหล่อนะครับคันนี้ นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ4บานออโต้1บานฝั่งคนขับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า central lock มีให้ครบเลยนะฮะ แผงประตูก็จะบุหนังนะครับเป็นสีน้ำตาลกาแฟเหมือนตัวเบาะเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ ไฟนะฮะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับผมขาวแดงนะฮะตัวนี้เป็นไฟนะครับ Welcome Light นะครับนี่เขาใส่ไฟกระพริบมาให้ด้วยนะฮะโอ้โหแต่งมาให้แบบเต็มลำเลยคันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆได้ไปพร้อมชุดแต่งในราคา 559,000 บาทครับคุณผู้ชม ด้านหลังก็ใส่ไฟมาให้นะครับนี่ครับ นะครับใส่ไฟมาให้ครบเลยนะฮะไฟ2เท้านะครับไฟ2พื้น นี่ครับใส่มาให้ครบเลยแล้วก็รุ่นนี้นะครับมีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้ว นะมีแอร์แยกด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะเบาะด้านหลังก็ถือว่านั่งสบายครับกว้างนั่งสบายด้านรถยกสูงนะฮะน้ำท่วมนี่ไม่ต้องกังวลเลยคันนี้นะครับลุยน้ำได้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับสไตล์ออฟโรดลุยๆนะฮะ เหมาะกับคนที่ชอบสไตล์ออฟโรดแบบนี้เนี่ยอย่างรถเท่ๆนะครับเอาไว้เข้าสวนนะครับเอาไว้ลุยได้นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยโดยสารก็ได้บรรทุกขนของก็ได้เข้าสวนลุยได้หมดเลยนะเข้าสวนเข้าไร่นะฮะลุยได้หมดเท่นะครับนี่ครับ พอเป็นรถสไตล์ยกสูงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นกระบะที่น่าใช้งานมากๆนานๆนะจะมีเข้ามาแบบแต่งชุดแต่งออฟโรดเต็มลำแบบนี้นะฮะ นี่ครับหลังคาก็ใส่แปะราวหลังคามาให้เผื่อเพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาได้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ภายใน body ภายในเบาะไม่มีขาดเลย เบาะสวยทุกตัวนะครับไม่มีขาดเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย TRD นะครับใส่มาให้ นะครับเป็นแคปร่าเป็นพวงมาลัย TRD ใส่มาให้เลยนะครับคันนี้สวยมากนะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับ 2.8 นี่ครับสวยงามคันนี้ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรครับสำหรับเจ้า 2.8 นะครับ Revo 2.8G นี่ครับ ปกติจะเป็นหน้านี้นะครับถ้าเป็นโฉมปี 16 นะฮะ เจ้าของเดิมเขาใส่หน้าหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์วิ่งไป 126,000 โลนะครับคุณผู้ชม จอเดิมโรงงานนะครับจอโตโยต้าเดิมโรงงานภายในนะครับสวยเลยนะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายแอร์เย็นฉ่ำ ชุดแต่งครบจัดเต็มโอ้โหคันนี้หายากนะครับ แต่งมาให้ขนาดนี้ราคา 559,000 บาทถือว่าหายากมากๆเลยครับคุณผู้ชม พวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift นะครับนี่ครับซ้ายขวา มี Paddle Shift ซ้ายขวามี Cruise Control นะครับแล้วก็ได้พวงมาลัยที่เป็น Kevlar TRD ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะสวยงามนะครับ SD card เดี๋ยวใส่ให้นะครับคุณผู้ชม SD card ใส่ให้นะครับ กล้องถอยนะครับนี่ครับจอเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย เครื่องยนต์เป็น 2.8 ดีเซลนะครับมาพร้อมระบบเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัติมีระบบ Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode ให้ครบเลยคันนี้สวยมากนะครับคุณผู้ชม ชุดแต่งครบเลยนะครับ ระบบ Air Auto นะครับสวยงาม มีกล่อง cool box ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีกล่อง cool box ด้านล่างก็จะเป็นตัวที่ใส่เอกสารต่างๆนะครับ นี่ครับสวยงามเลยคันนี้นะครับใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้ม นะครับได้ไปพร้อมชุดแต่งสไตล์ออฟโรดเต็มเลยนะฮะคุณผู้ชม มันจะเป็นบันไดข้างนะครับ roll bar เหล็ก Hamer นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นตัวหน้าหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะเปลี่ยนโฉม นะตัวกระจังหน้าเรียบร้อยเบาะหนังภายในไม่มีขาดนะครับสภาพสวย นะเพดานสะอาดสะอ้านดีนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับคันนี้ แต่งขนาดนี้ก็ต้องรักรถแน่นอนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับได้มา1ลำสำหรับคันนี้นะฮะ ใครที่สนใจรีบจองเลยนะครับคันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ย้ำนะครับคันนี้ขอจอง 5,000 บาทสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับซื้อสดก็ได้อย่างไรแจ้งมาได้เลย จองล็อกรถ 5,000 บาทนะครับเตรียมเอกสารรอถ้ากรณีจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับคุณผู้ชม สนใจรีบแจ้งมาได้เลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับคุณผู้ชม นะฮะย้ำว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับจองก่อนได้ก่อน นะครับช้าอาจจะไม่ทันนะครับเลขไมล์วิ่งไป 126,000 โลนะครับ 126,000 โล นี่ฮะ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับผมคันนี้ก็น่าสนใจนะครับใครที่สนใจรถสไตล์ออฟโรดแบบนี้เป็นกระบะที่น่าใช้งานมากๆครับ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8 Prerunner นะครับเกียร์ออโต้ 2016 ครับสวยมากนะครับคันนี้แต่งมาครบเลยโครงสร้างก็รับประกันนะครับโครงสร้างเดิม 100% นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คบานประตูก็ดึงได้หมดทุกบานเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบสวยเลยนะฮะ นี่ครับค่อนข้างหายากนะครับรถสไตล์นี้แล้วก็แต่งมาให้ครบแบบนี้นะฮะได้ว่าเป็นรถคัดคุณภาพเกรด A จริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรถมือ2นะครับคุณภาพดีเกรด A นะครับคันนี้แนะนำเลยนะฮะสติกเกอร์ความทันลมยางนะครับน็อตกาประตูซ้ายขวาต่างๆเดิมหมดเลย นะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับตัวล็อกนะครับสัญญาณตัวล็อกการขโมยมีให้ครบเลย นะครับฝาถังน้ำมันฝากระ ชุดแต่งต่างๆก็ครบจัดเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูด้านหลังกันต่อเลย นะครับสำหรับเบาะหลังนี่ครับสวย นะครับ เป็นเบาะ หนังนะครับ สีน้ำตาลออกน้ำตาลกาแฟนะครับคุณผู้ชม สวยงามนะครับ มือจับต่างๆก็ครบหมดนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ แอร์หลังก็มีแอร์แยกให้ครบเลยนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมคันนี้ เรียกว่ารถสวยรับประกันโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งลำนะฮะคันนี้ลำใหญ่จัดเต็มเลยนะครับ ใครที่ชอบรถสไตล์ออฟโรดคันนี้นะครับ จัดเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับใส่ไฟ ambient light นะครับผม นี่ครับ มาให้ครบเลยนะครับ แต่งสวยครับคันนี้ นะ นี่ครับหมุนให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม บันไดข้างเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ล้อสไตล์ American racing นะครับ เป็นล้อแม็ก สไตล์ American racing นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ BF Goodrich นะครับ ใส่มาให้เป็นยางสไตล์ all terrain นะครับ แต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ คิ้ว ซุ้มล้อขนาดใหญ่มาพร้อมหมุดโครเมียมเท่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวบังโคลนเป็น TRD ด้านหลังนะครับ กันชนท้ายเป็นเหล็กครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงาม นะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟท้ายเดิมกล้องมองหลัง ไฟเบรกดวงที่3นะเป็นโลโก้รีโวต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับนี่ครับ Hilux ตัว G นะครับ เป็นตัว 2.8 Prerunner ตัว G นะครับนี่ฮะตัว liner ต่างๆ ก็สมบูรณ์ นะครับ roll bar จะเป็นของ Hamer นะครับนี่ครับจะเป็นดำด้านเป็นเหล็กนะฮะแข็งแรงครับคุณผู้ชมนี่ฮะ แข็งแรงเลยนะครับ roll bar เหล็ก นะครับฝาถังน้ำมันนะครับนี่ครับ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะครับ เดิมโรงงานเลย ฝาถังเดิมนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่เท่ๆมาพร้อมหมุดโครเมียมหล่อๆนะด้านหลังก็ ยกสูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับล้อสวยนะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจก็ รีบจับจองเป็นเจ้าของกันด่วนเลยนะครับ จองก่อนมีก่อน จองก่อนได้ก่อนนะฮะจองก่อนได้ก่อนนะฮะเม็ดอาร์คดึงทุกบานนะครับคุณผู้ชม สวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คดึงทุกบานเลยนะฮะนี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ สวยเดิมๆนะครับ เราคัดคุณภาพเกรด A มาให้นะครับ ลูกค้าแต่งขนาดนี้นะครับ เจ้าของใหม่ได้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยนะฮะมีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำให้ครบเลยเบาะสวยตึงๆ นะครับ ไม่มีขาดครับคุณผู้ชม scuff plate ต่างๆ ก็ยังสวยอยู่เลย แถมได้ไฟ ambient light ใส่มาให้ด้วยจากเจ้าของเดิม มีแอร์แยกด้านหลังให้นะครับแอร์เดิมโรงงานนะครับแอร์แยกเดิมโรงงานเป็นรุ่นท็อปเลยคันนี้ 2.8G นะครับออโต้นะครับ แต่งสไตล์ออฟโรดหล่อมากนะครับ สวยงามนะครับน็อตกาประตูซ้ายขวาก็เดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีถอด นี่ครับ เดิมๆโรงงานเลยนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คแล้วก็ดึงให้ดูทุกบานประตูนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมนะฮะนี่ครับสวยๆเลย โอ้โหคันนี้แจ่มจริงๆนะครับ คุ้มค่าแน่นอนสำหรับ ลูกค้าท่านใหม่ที่ได้คันนี้ไปครอบครอง จะเป็นของใครจะเป็นผู้โชคดีนะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองก่อนได้ก่อน ให้สิทธิ์ลูกค้าที่โอนจองก่อนเพียงท่านแรกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ซ้ายขวา คอนโซลสวยนะครับแอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบหมดเลย จอเดิมโรงงานเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับสวยงามคันนี้เครื่องยนต์เป็น 2.8 นะครับดีเซล นะครับรุ่นของเขาคือ Toyota Hilux Revo Prerunner นะครับ Double Cab หรือตัว 4 ประตูนะฮะรุ่น 2.8G Auto นะครับพร้อมชุดแต่งสไตล์ออฟโรดเต็มคันเลยในราคาเพียง 559,000 บาท ใครสนใจก็รีบด่วนเลยนะครับก่อนรถติดจองนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลน Daytime LED ไฟตัดหมอก นะครับกระจังหน้าดำนะครับ สวยงามคันนี้หล่อมากนะครับนี่เข้ามาใหม่เดี๋ยวมีการสปานะครับภายในภายนอกเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวต่างๆนะครับแล้วก็ดู เรื่องของระบบไฟต่างๆระบบแอร์นะครับคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนใครได้คันนี้ไปใช้งานถือว่าคุ้มมากๆเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องปิดท้ายกันสำหรับเจ้า Revo คันนี้ครับคุณผู้ชม นะครับ นี่ครับดูห้องเครื่องกันเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชม ห้องเครื่องนะครับเจ้าของเดิมเขาก็ใส่โช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์เดิมโรงงานเลยนะฮะตัวเครื่องยนต์ไม่มีการ remap ไม่มีการจูนเครื่องนะครับเป็นเครื่องเดิมๆเลย ฝากระโปรงก็เดิมโรงงานนะครับนี่ครับสติกเกอร์ นะครับเม็ดอาร์คต่างๆแผ่นกันความร้อนนะครับใส่โช้คมาให้เปิดง่ายครับเพราะรถเป็นตัวยกสูงแล้วยกสูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะนี่ครับ เพราะฉะนั้นฝาโปร่งใส่โช้คแบบนี้นะฮะเหมาะแล้วนะครับ นี่ครับเพจเดิมโรงงานนะครับ2016นะครับมกต่างๆอยู่ครบเลยแบตเตอรี่ นี่ครับใช้งานได้ปกติคานหน้าเดิมครับคุณผู้ชม นี่ครับคานหน้าเดิมนะฮะ หม้อพักต่างๆน้ำยาหล่อเย็น coolant นะครับน้ำมัน power นะครับกรองอากาศนะครับ หม้อเบรกนะครับ ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับคุณผู้ชมเครื่องสวยสะอาดแห้งใสไม่มีน้ำท่วมแน่นอน นะครับรับประกันโครงสร้างเดิมนะครับแก้มเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลย นี่ครับซ้ายขวาไฟหน้าเดิมนะฮะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับคุณผู้ชม นะกระจังหน้าเขาเปลี่ยนมาให้ทั้งชุดเลยนะนี่ครับ ไฟสวยนะครับ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทต่างๆก็ยังอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ Toyota Hilux Revo นะครับแต่งออฟโรดได้ตัวหน้าหล่อที่เจ้าของเดิมเขาใส่เป็นหน้าหล่อมาให้นะครับปี 2016 2.8G รุ่นท็อปออโต้ขับ 2 หล่อมากครับคันนี้เต็มลำเลยนะฮะราคา 559,000 บาทใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูไฟนิดนึงนะครับเราสตาร์ทรถอีกรอบหนึ่ง ดูไฟกันนะครับเพิ่มเติมกันนะฮะ นี่ครับกุญแจนะครับผม พวงมาลัยสวยมากนะครับเป็นพวงมาลัย TRD นะครับคันนี้นี่ครับ ท้ายตัดแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ TRD เป็น Kevlar มาให้สวยงาม Cruise Control มีให้หมดนะครับการ Cruise Control เป็น 2.8 ดีเซลนะ คุ้มมากแล้วก็ rare item จริงๆรุ่นนี้หายากมากนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าหาแบบนี้ยากมากที่แต่งมาให้ครบแบบนี้ในราคา 559,000 บาทถือว่าคุ้ม นี่ฮะ 2.8 ดีเซล นะครับ หล่อมากๆเลยคันนี้ นี่ครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดนะฮะสตาร์ทติดง่ายด้วย ไฟตัดหมอกไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน LED นะครับล้อแม็กสไตล์อเมริกัน racing นะครับขนาด 20 นิ้ว ใส่ยาง all terrain มานะครับเป็น BF Goodrich นะครับดิสเบรกคู่หน้าด้ามหลัง บันไดข้างใส่เป็นเหล็กนะครับนี่ครับเป็นสไตล์ TRD ออฟโรดมาให้เลยนะครับบันไดข้างหล่อๆเท่ๆ นะครับแล้วก็หลังคาด้านบนนะฮะแปะราวหลังคามาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ roll bar เหล็ก Hamer นะครับชุดแต่งครบเลยนะครับคันนี้ นี่ครับช่วงล่างก็ยกสูงให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้อยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบเลยเหล็กเชสซีต่างๆไม่มีผุไม่มีสนิมขึ้นนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม นี่ครับ ด้านหลังนะครับก็ใส่ตัวกันชนท้ายเหล็กนะฮะ ไม่ต้องกลัวใครมาจิ้มตูดเลยคันนี้นะฮะสวยๆเลยแล้วก็แข็งแรง นะไฟ2ป้ายทะเบียน ซ้ายขวาติดครบหมดนะครับนี่ครับ กันชนท้ายนะฮะแข็งแรงนะครับคุณผู้ชม นะครับแล้วก็มีมือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะครับกล้องถอยไฟเบรกดวงที่3โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับไฟท้ายเดิมของเดิมเขาเลยคู่ตัว นะครับนี่ครับ Hilux Revo ตัว G นะฮะเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล หล่อมากคันนี้ นะครับรับประกันความหล่อรับประกันความเท่โครงสร้างเดิม 559,000 บาท ไมล์วิ่งไป 120,000 โลชุดแต่งครบแบบนี้สนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะช้าไม่ทัน นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ใครสนใจ Hilux Revo คันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับสวยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ขอลาไปก่อนสนใจรีบจองนะครับมีคันเดียวจริงๆ rare item มากครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีครับ